สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่คอนโด U Delight at หัวหมาก สเตชั่น นะคะ โครงการนี้เป็นยังไงนะคะน้องกบ
ค่ะโครงการนี้นะคะถือว่าเป็นโครงการที่สร้างเสร็จพร้อมอยู่เรียบร้อยแล้วค่ะก่อนที่เราจะเข้าไปชมในโครงการเดี๋ยวเราไปชมเส้นทางการเดินทางกันก่อนนะคะ
ค่ะ และสำหรับโครงการนี้นะคะ เป็นคอนโดแบบ high-rise สูง ยี่สิบ ชั้น หนึ่ง อาคารค่ะ แบ่งเป็นห้องพักอาศัยทั้งหมด แปดร้อยหกสิบเจ็ด ยูนิต ซึ่งอาคารนี้เนี่ยแบ่งเป็นสอง
ค่ะ
โซนก็คือ North Wing กับ South Wing ค่ะ
ค่ะสำหรับในส่วนของพื้นที่จอดรถนะคะก็คือจะมีตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นสามนะคะแล้วก็พื้นที่รอบๆโครงการค่ะในส่วนของ Facility นะคะจะอยู่ที่ชั้นสี่ค่ะก็จะมีฟิตเนสซาวน่า steam นะคะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันค่ะ
ตอนนี้นะคะ โครงการนี้ก็มีข้อดีมากๆสำหรับผู้ที่มาอยู่ที่นี่นะคะ
ค่ะ
มีเซเว่นอยู่ด้านล่างในบริเวณชั้นหนึ่งแล้วก็จะมีช็อปอะไรอีกนะคะน้องกบ
ค่ะ ก็จะมีเป็นซักรีดนะคะแล้วก็ร้านเสริมสวยเพราะว่าด้านล่างอะค่ะทางโครงการก็จะทำเป็นไว้สำหรับให้ร้านเข้ามาเช่านะคะมีทั้งหมดเจ็ดห้องด้วยกันค่ะ
ค่ะ และตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของล็อบบี้โครงการแล้วนะคะ ล็อบบี้ของโครงการที่นี่อะค่ะจะมีความสูง
ค่ะ
สาม เมตรซึ่งจะมีข้อดีก็คือ
ใช่ จะรู้สึกว่าตรงนี้ค่ะมันจะเป็นที่รับลมได้ดีเลยนะคะก็คืออย่างนั่งอยู่เนี้ยลมจะโกกพัดไปพัดมานะคะก็ทำให้คนที่มาตรงนี้ค่ะก็จะเย็นสบายนั่งรอเพื่อนรอแขกอะไรได้เลยค่ะพี่ป้อมหาอะไรอ่ะ
หาใบแจ้งหนี้ค่ะ ที่นี่ mailbox นะคะจะอยู่ในส่วนเดียวกับล็อบบี้ชั้นเดียวกันเลย
อ๋อ อ๋อ ของทุกห้องมารวมอยู่ที่นี่เลยใช่ไหมคะพี่ป้อม
ใช่แล้วค่ะ
อืมสะดวกมากเลยค่ะค่ะที่กบอยู่ตรงนี้นะคะก็ไม่ต้องบอกค่ะก็คือฟิตเนสของโครงการนะคะซึ่งที่นี่นะคะก็จะมีเครื่องเล่นให้หลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่งที่ปั่นจักรยานนะคะหรือว่าเป็นดัมเบลยกน้ำหนักนะคะก็สามารถตอบรับไลฟ์สไตล์ของลูกบ้านที่ชอบการออกกำลังกายได้เลยค่ะ
เดินขึ้นมาจากห้องฟิตเนสนะคะ ในส่วนนี้จะเป็นสระว่ายน้ำของโครงการค่ะ มีขนาด ยี่สิบห้าคูณหก เมตร มีความลึกเมตรยี่สิบค่ะ แยกระหว่างสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่ ในช่วงเย็นๆนะคะ ที่อากาศเริ่มเย็นๆร่มๆแล้ว เราสามารถมานอนเล่นรับวิวตรงนี้ได้ค่ะ ทางโครงการจะมีเก้าอี้แบบนี้ค่ะ รองรับไว้
ค่ะสำหรับที่นี่นะคะก็ยังจะมีในส่วนของ steam ซาวน่าซึ่งจะแยกชายแยกหญิงเลยนะคะ แล้วก็มีล็อกเกอร์ไว้สำหรับเก็บของนะคะ อย่างห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องซาวน่าค่ะ แล้วก็ถัดกันนะคะ ห้องทางนู้นก็จะเป็นห้อง steam นะคะ มีห้องไว้สำหรับอาบน้ำให้ด้วยค่ะ
ค่ะ เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Facility นะคะ ที่ทาง U Delight เนี่ยก็พยายามจะให้มีห้องสมุดแบบนี้ค่ะ แทบทุกโครงการเลย ข้อดีของที่นี่ก็คือสามารถมานั่งอ่านหนังสือทำงาน แล้วก็ยังฟรี Wi-Fi ด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับแบบห้องตัวอย่างที่เราจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมกันวันนี้นะคะ เป็นแบบหนึ่งห้องนอนขนาด สามสิบ ตารางเมตรค่ะพี่ป้อม
ค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะเดินเข้าไปในห้องนะคะ เดี๋ยวพี่จะพามาดูตรงนี้ค่ะน้องกบค่ะ
ค่ะ
เป็นช่อง service
อื มค่ะ
ซึ่งข้อดีก็คือช่องนี้ค่ะ มันจะเชื่อมต่อกับระบบน้ำภายในห้องน้ำของห้องตัวอย่างนี้
ค่ะ
เอ่อ เวลาเรามีปัญหาในเรื่องของน้ำประปาท่อ มีปัญหาอะไรรั่วซึมยังไง เราสามารถให้ช่างเนี่ยค่ะมา
ค่ะ
maintain ตรงนี้ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องให้ช่างเนี่ยค่ะเดินเข้าไปภายในห้อง มันก็สร้างความปลอดภัยให้กับเจ้าของห้องได้ค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ เดินเข้ามาภายในตัวห้องนะคะ โครงการนี้จะมีความสูงระยะระหว่างเพดานจนถึงพื้นเนี่ยค่ะ
ค่ะ
สองจุดหก
ค่ะ
เมตร ซึ่งเดิมเนี่ยค่ะแกนยูเนี่ยทำไว้แค่ สองจุดสี่ ส่วนพื้นเป็นแบบลามิเนตสีนี้เลยนะคะ
อืม
ในส่วนแรกของ
ค่ะ
layout ห้องนี้เนี่ยค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหาร ข้อดีของมันเดี๋ยวจะให้น้องกบสาธิตเลยนะคะ
นี่ค่ะ เวลาเรานั่งใช่ไหมคะ อย่างนี้ เวลาเราลุกปุ๊บ เวลาเข้าอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไม่โดนขานะคะ ก็จะออกแบบมาเพื่อแบบรองรับการใช้งานนะคะ ใช่
สำหรับผู้หญิงซุ่มซ่ามแล้วป่ะคะ
<laughs> ใช่เลยค่ะ
ดี
ต้องบอกก่อนเนาะว่าโครงการที่นี่นะคะ ก็จะให้เป็นแบบ fully furnished ก็คือจะได้อย่างนี้เลย โต๊ะรับประทานอาหาร ตรงนี้ได้ไหมคะพี่ป้อม
ใช่ ได้ค่ะ ตรงเบนซ์ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวขออธิบายอย่างนี้นะคะ สมมุติ เอ่อ เรามานั่งตรงนี้นะคะ ถ้าเราจะวางผลไม้อย่างที่ทางโครงการจัดไว้อย่างนี้ก็ดี แล้วก็โซฟาตัวนี้เนี่ยค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะแถมหมอนแบบนี้สองใบเลยค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของข้างล่างฟังก์ชันก็คือ สามารถเก็บนิตยสารอุปกรณ์ต่างๆได้ตรงนี้เลยนะคะ
เก็บของ ค่ะ เชื่อมต่อกันค่ะ
ถัดไปอ่าเป็นโซฟาค่ะ ตรงนี้โครงการก็ให้เช่นเดียวกัน โต๊ะกลางโครงการก็ให้เช่นเดียวกัน จะเป็นสังเกตได้ว่าจะเป็นโทนสีเดียวกันใช่
เป็นชุดเลยค่ะ
โต๊ะกลางตรงนี้จะมีเอ่อ
นี่
ข้อดียังไงนะ
อันนี้นะคะ ถ้าเกิดเราเอาออกนี่ เราก็สามารถเอาไว้วางอาหาร วางเครื่องดื่มไว้สำหรับเป็นโต๊ะกินข้าวเลยก็ได้
ใช
ห่รือจะเป็นโต๊ะกลางแบบนี้ โอเค
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนมาเยอะที่นั่งตรงนี้ไม่พอ แล้วก็ขยับมา
ไม่พอขยับ
ตืด
ใช่ค่ะ
นี่ ต่อแบบนี้นะคะ ก็เป็นเก้าอี้นั่งเพิ่มอีกตัวหนึ่งได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมทีนี้ในส่วนของระยะห่างทีวีเนาะพี่ป้อมที่นี่
ค่ะที่นี่จะเน้นค่อนข้างเน้นฟังก์ชันของ
ค่ะ
Layout อ่าเป็นพิเศษค่ะ ส่วนใหญ่โครงการทั่วๆไปเนี่ยค่ะ จะให้ระยะห่างระหว่างทีวีกับโซฟาเนี่ยไม่มากเท่าไหร่ แต่สำหรับโครงการนี้จะให้มากถึง
ค่ะ สามเมตรเลยค่ะ
ใช่ จะนั่งดูระยะมันไม่เสียสายตาดีค่ะ
ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตู้เก็บของที่ทางโครงการมีให้นะคะ เป็น built-in นี่ ด้านบนนะคะ ก็จะไว้เก็บของ แล้วก็จะมีตัวเบเกอร์นะคะ จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็อาจจะไว้แขวนร่มนะคะ ส่วนด้านล่างค่ะ ด้านล่างก็สามารถไว้เก็บรองเท้าได้นะคะ ก็จะเป็นกระจกเต็มบานแบบนี้เลย เผื่อจะออกไปข้างนอกนะคะ ก็ส่องเช็คความเรียบร้อยความสวยงามได้ พิเศษนะคะ อยู่ตรงนี้ก็คือทางโครงการนะคะ จะไม่ได้ทำตู้จรดตรงพื้น จะเหลือพื้นที่ด้านล่างไว้สำหรับเราวางรองเท้าคู่โปรดของเรานะคะ จะได้ไม่ต้องเที่ยวเปิดเที่ยวหยิบนะคะ แล้วก็เวลาเดินตรงนี้ค่ะ ก็จะไม่ชนค่ะ
ค่ะระหว่างห้องรับแขกนะคะกับห้องครัวเนี่ยค่ะจะถูกกั้นด้วยบานสไลด์สีขุ่นอย่างนี้นะคะ เป็นการรองรับแสงธรรมชาติจากด้านนอกเนี่ยค่ะเข้ามาสู่ภายในห้องรับแขกเพื่อที่จะไม่ให้ห้องรับแขกเนี่ยค่ะ รู้สึกว่าทึบเกินไป เมื่อเราเดินเข้ามาในส่วนของห้องครัวนะคะ แน่นอนค่ะห้องครัว ครัวนี้ก็จะเป็นครัวแบบปิด ก็คือปิดด้วยบานสไลด์อันนี้นะคะ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นเคาน์เตอร์ครัวปิดผิวแบบนี้ แล้วก็จะเป็นพื้นกระเบื้องอย่างนี้นะคะ เวลาทำอาหารมันก็จะได้ไม่กระเด็นแล้วก็ทำความสะอาดง่ายๆด้วยค่ะ ด้านบนจะเป็น shelf เก็บอุปกรณ์การทำอาหารต่างๆ ทางโครงการจะให้ hob กับ hood มาด้วยค่ะ ยี่ห้อเมกนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นที่เก็บอุปกรณ์ เก็บช้อน เก็บจาน ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นที่วางไมโครเวฟค่ะ และทางด้านขวานะคะ ก็จะเป็นซิงค์ล้างจาน ยี่ห้อฮัฟเฟเล่นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นตู้บานเปิด เก็บหม้อเก็บกระทะอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ พื้นที่ด้านข้างตรงนี้ค่ะ สามารถวางตู้เย็นขนาดสองประตูได้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของระเบียงนะคะ ถัดออกมาจากในห้องครัว จะเป็นบานสไลด์ แบบเปิดอย่างนี้ค่ะ อ่า โครงการนี้นะคะ จุดเด่นก็คือแยกระหว่างท่อน้ำฝนกับท่อน้ำทิ้ง เพื่อไม่ให้มีปัญหาในการ maintenance ของเครื่องซักผ้า หากเครื่องซักผ้ามีปัญหาในเรื่องของการอุดตันเนี่ยค่ะ เราจะแยกท่อกันนี้เพื่อจะเป็นผลดีของผู้พักอาศัยนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะมีการติดตั้งปลั๊กไฟให้เรียบร้อยสำหรับเครื่องซักผ้า ถัดขึ้นไปด้านบนเนี่ยค่ะ คอมเพรสเซอร์จะถูกกั้นด้วย grille ลมร้อนเนี่ยค่ะจะไม่ปะทะเข้าไปในห้อง จะตีออกข้างนอก เพื่อป้องกันความร้อนอุณหภูมิจากข้างนอกเข้าไปข้างในด้วยค่ะ
ค่ะ ห้องน้ำของที่นี่นะคะ ก็จะแยกเป็นสัดส่วน เป็นส่วนเปียก ส่วนแห้งนะคะ ตัวสุขภัณฑ์นะคะ ตัวโถก็จะเป็น American Standard นะคะ อ่างล้างหน้าก็จะเป็นของแชมเมอร์นะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นงานชิ้นเดียว สามารถง่ายต่อการ maintenance เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้สบายเลยค่ะ แล้วก็ตัวพื้นที่อาบน้ำนะคะ ก็จะถูกกั้นด้วยประตูอะคริลิกสามตอน เปิดแบบนี้ค่ะ แล้วก็เข้าไปอาบน้ำด้านในได้สบายเลยค่ะ ค่ะ เข้ามาอยู่ในห้องนอนของไทยนี้กันแล้วนะคะ สำหรับตัวห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็ถือว่ากว้างมาก สามารถวางเตียงขนาด ห้า ฟุตได้เลยค่ะ สิ่งที่ทางโครงการให้มานะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่อันนี้ อ่า เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ built-in นี่ค่ะ สามารถใส่เสื้อผ้าในนี้ได้เลย แล้วก็เป็นตัวโต๊ะเครื่องแป้ง built-in หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ชั้นวางทีวี ด้านล่างนะคะ สามารถเก็บของได้ค่ะ ส่วนความพิเศษของเตียงนอนนะคะ เตียงนอนจะสามารถ นี่มีลิ้นชักนะคะสำหรับเก็บของกระจุกกระจิกด้านล่างได้เลยค่ะ ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ลงตัวสามารถใช้ประโยชน์ได้ครบครันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับที่นี่ห้องนอนนะคะ กระจกจะเป็นแบบ free corner sky window นะคะ ก็คือจะสามารถรับวิวนะคะได้มากมากยิ่งขึ้น เพราะว่ากระจกจะมีเข้ามุมนะคะ แล้วก็รับแสงทำให้ห้องสว่างด้วยค่ะค่ะ ความพิเศษของหน้าต่างที่นี่นะคะ ก็คือจะเป็นหน้าต่างที่สามารถเก็บเสียงได้นะคะ แล้วก็จะกันแมลงด้วยค่ะ เพราะว่ามีตัวสักหลาดนะคะ ซึ่งจะช่วยซับเสียงค่ะ ค่ะ ก็หลังจากที่เราพาทุกท่านมาเยี่ยมชมโครงการกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าทางโครงการเริ่มมีลูกบ้านนะคะ ทยอยเข้ามาอยู่กันบ้างแล้วนะคะ ก็สำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็ตอนนี้ทางโครงการเหลืออีกไม่กี่ยูนิตแล้วค่ะพี่ป้อม
ค่ะทำเลตรงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นทำเลที่ดีอะค่ะอาจจะไม่ได้ติดกับรถไฟฟ้าหรือว่าใกล้
ค่ะ
Airport Link มากนักแต่ว่าต่อไปเนี่ยค่ะก็จะมีเอ่อเขากำลังก่อสร้างสะพานข้ามข้ามแยกอะค่ะข้ามแยกตรงแยกกรุงเทพกรีฑาแล้วก็ต่อไปก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองด้วยเพื่อเป็นการลดความแออัดของรถติดในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อีกทั้งยังใกล้กับทางด่วนมอเตอร์เวย์ด้วยนะคะ
อ่า แล้วก็ใกล้กับโรงพยาบาลสมิติเวชเนาะพี่ป้อมค่ะ
ใช่ใช่ ค่ะ
ก็สำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็แวะเข้ามาชมที่โครงการได้เลยค่ะ จะเปิดบริการทุกวันนะคะ จนถึงสองทุ่มค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนนะคะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <chuckles>